OnePlus 12 Series ยืนยันว่าจะเปิดตัวในวันที่ 23 มกราคมปีหน้าครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนะครับทางโทรศัพท์มือถือแบรนด์ OnePlus นะในเจนใหม่นะครับก็คือ 12 เป็นซีรีส์ที่ 12 แล้วนะครับ มีวิดีโอฉลองครบรอบ 10 ปีผ่านไปแล้วด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับมีแพลนที่จะเปิดตัวในปีหน้าช่วงต้นปีนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ OnePlus 12 12R ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 23 มกราคมนะครับ ก็มีวิดีโอ OnePlus ตัวอื่นออกมาเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับ โดย OnePlus นะครับมีหลายส่วนเลยทีเดียวที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือตัวใหม่ของเขา ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง 10 ปีอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอบแทนแฟนๆด้วยเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้นะครับในโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้มากยิ่งขึ้น นะครับจึงทำให้ OnePlus 12 เนี่ยมีความสามารถที่มากขึ้นเลยในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นชิปเซตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 8 Gen 3 นะครับกล้อง Hasselblad นะมีรุ่นที่เป็น 4 เลนส์นะครับแล้วก็มี Periscope 64 ล้านพิกเซลคูซูมได้ 3 เท่า พร้อมกับสีนะครับ Flowery Emerald นะครับ ตัวนี้เนี่ยแสดงถึงจิตวิญญาณนะครับที่เรียกว่า Never Surrender ของ OnePlus นะครับ มากไปกว่านั้นนะ OnePlus 12R จะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน R ตัวแรกนะครับที่ วางขายนอกประเทศอินเดียและจีนด้วยโดยสมาร์ทโฟนเรือธงทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็จะถูกนำมาเปิดตัวนะครับในวันที่ 23 มกราคมนั่นเอง ซึ่งคดีเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมันมีการเปิดตัวแล้ว จะมีจุดไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษและเทคโนโลยีอะไรบ้างที่นำมาใส่ ถ้าเปิดตัวแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย